สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบคุณสุอีกครั้งเนาะ คุยกัน วันนี้คุยกัน คุณสุ คุณสุไม่ได้เปลี่ยนชุดนะ ชุด ชุดหุ่น ชุดหุ่นไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าเสื้อตัวเนี้ย ลูกค้าเขาจะรอ พอดีเขาซื้อผ้าถุงคุณสุไปสองผืนแล้วเขาฝากตัดนะคะ คุณสุก็เลยต้องรอช่าง ช่างตัดเสื้อ ช่างตัดผ้าถุงก่อน <laughs> รอส่งพร้อมกัน เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้า ได้จ่ายตังค่าส่งหลายรอบ <laughs> วันนี้คุณสุ วันนี้วันพระเนาะ วันอังคารคุณสุก็ฝากปัจจัยไปกับพี่สาวละ พี่สาวไป วันนี้พี่สาวไปวัด เราก็รวมปัจจัยเนาะ <laughs> เจ็บดอกไม้ เสียบผม สุชอบดอกไม้นะ ชอบดอกไม้ วันนี้ใส่ถูก ถูกวัน <laughs> วันอังคาร เมื่อวานนี้ไม่ได้ทักเพื่อนๆเนาะ วันนี้คิดว่าจะอัด อัดเป็นวีโอ เพราะว่าถ้าไลฟ์สดก็ต้องตอบ <laughs> อันนี้ตอบทีหลังได้นะ คุณสุถัก อ่า คุณสุลงวีโอ การต่อแขนสอง สองชั้นให้เพื่อนชมนะคะ ก็คือคุณสุต่อไปแล้ว ต่อ ต่อเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราทำแขนสองชั้นเนี่ยก็คือเราต้องเดินโซ่สี่กัน ก็คือเดิน ก็คือเดินโซ่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลย พอดีคุณสุไม่ได้อัดกันต่อแขน พอดีคุณสุเคยอัดไว้แล้วก็เลย ก็เลยไม่อัดซ้ำ มันเหมือนใช้แต่ของเก่าซ้ำๆนะคะ คุณสุต่อด้านในนะคะ ต่อด้านใน ต่อด้านใน ต่อด้านในก็คือทำสองดอก ถ้านับอย่างนี้ก็คือสองดอกนะคะ ดอกนี้กับดอกนี้นะ เพราะว่าด้านนี้ก็สองดอก สองดอก สองดอกเสร็จก็วิ่งโซ่ห้าสองรอบแล้วก็ทำเก็บชายให้มันหนัก อันนี้ก็เหมือนกันนะ สองรอบ สองรอบแต่เรามาต่อตรงอีกดอก ต่อ ถือว่าเราทำสองดอกเราก็มาต่ออีกดอกนึง มันก็จะเกินกันหนึ่งดอกใช่ไหม อืม ก็เรียบร้อย ก็เลยเอามาให้เพื่อนชม เรียบร้อย เวลาเราทำแขนสองชั้นเนี่ย คือเราต้องทำให้แขนบานนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้มันย้วยนะคะ เพื่อให้มันย้วย ปรับกล้อง ให้มันย้วยเห็นไหมคะเพื่อมัน ทิ้งตัวลงย้วยๆอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงเนาะ ต้องขึ้นมามันจะอยู่ระดับนี้ค่ะ อยู่ระดับนี้นะคะ ก็จะออกมาสวยแต่นี้ลูกค้าเขา แขนใหญ่เนาะคุณสุแขนเล็กก็ ถ้าของสุก็จะถักแขนเล็กหน่อยเนาะ นี่คุณสุก็ เจ็บคอเรียบร้อยแล้ว คอที่คุณสุพูดพูดกับเพื่อนๆแต่คุณสุก็ลง YouTube แล้ว เจ็บคอแล้วนะคะ ที่คุณสุทำอ่า คือตัวนี้คุณสุถักตรงเริ่มจากบ่าคุณสุเลยต้องเก็บคอขึ้นมาเห็นไหมคะ ลูกค้าเขาอกสี่สิบก็เลยทำคอฟางหน่อยให้เขาโชว์โชว์ตรงหน้าอกนะ คอฟางหน่อยแต่ถ้าเราจะเอา แคบ เอาขึ้นมาอีกก็ได้นะคะแต่คุณสุคิดว่า ลูกค้าน่าจะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ถ้าจะเอาขึ้นอีกคุณสุก็ จะ ลองอีกรอบหนึ่ง <laughs> คุณสุรื้อรื้อสองครั้งแล้วคอนะคะ แต่ก็ดูว่าก็ดูว่ามันฟางอยู่นะ เดี๋ยวมันเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะ เสร็จตัวก่อนถ้ามัน balance ก็ ก็จะไม่เอา ค่ะ ดูคอยใกล้เนาะ ถ้ามัน balance คุณสุก็จะไม่รื้อเอาเข้าอีกนะคะแขนก็เสร็จไปด้านหนึ่งละ ก็ เหลืออีกด้านหนึ่งใกล้ละ ใกล้เสร็จละ ก็ กะถักแขนก่อนเพราะว่าแขนมันสองชั้นมันจะ มันจะหนักนะคะ ถ้าหนักก็คือเราจะ ถักยกลำบากก็เลยต้องให้แสนแขนเสร็จก่อนแล้วคุณสุถึงจะ ถักไอ้ ถักตัวทีหลังตัวคุณสุก็ได้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเลย อีกดอกหนึ่งก็น่าจะถึงนั่นแล้วก็น่าจะลดตรงเอวหน่อยหนึ่งแล้วก็ สุไม่รู้ว่าลูกค้ามีพุงมากแค่ไหนเพราะว่าคุณสุไม่เห็น คือไม่เห็นลูกค้าเนาะ คือไม่เห็นลูกค้าก็เลยไม่รู้ก็ ถักไปตามอกก็คนอกสี่สิบก็จะประมาณนี้อะไรเงี้ย อาจจะไม่ลดเอวนะคะ หรือจะลดนิดหนึ่งหรือไงเงี้ย หรือจะอาจจะเพิ่มตรงสะโพกแล้วก็ มันก็จะเป็นลดเอวในตัวเนาะ ก็คือตัวเราไม่ต้องไปลดโซ่โซ่ลง เราแค่ลด เพิ่มเพิ่ม เพิ่มสะโพกให้มันบาน บานมันก็จะเป็นการลดเอวในตัวเนาะ เพราะบางครั้งลูกค้าบางคนก็มีพุงนะ ถ้าเขาไม่มีเอว ถ้าเราไปลดเอวมันก็ ยิ่งทำให้เขาใส่ลำบากนะ อันนี้ก็เหลือประมาณสัก หนึ่งสองสาม สี่แถว เหลือสี่แถวถึงจะเสร็จนะคะ อีกข้างหนึ่ง ก็จะว่าให้มันเสร็จแขนนะ วันนี้ก็ว่าจะเอาให้มันเสร็จวันนี้เนาะพอรับปากว่าเสร็จวันนี้ก็ต้องเสร็จวันนี้เนาะ เพราะตัวคงไม่ไม่ยากแล้วเพราะเพราะแขนมันสองชั้นนะมันก็เลยลำบากเราหน่อย แขนสองชั้นก็เหมือนเราถัก แขนยาวนั่นเลยค่ะ <laughs> แขนนะแขนสองชั้นแต่ เขาบอกว่าเอาแขนสั้นนะแล้วก็เหมือนเราถักแขนยาวเพราะเราต้องถักสองครั้งนะ <laughs> วันนี้วันอังคารวันทำงานเมื่อวานเป็นวันหยุด อันนี้ก็วันทำงานก็เลยคิดว่าจะไม่รบกวนเพื่อนๆเพราะว่าวันทำงานเพื่อนทำงานเนาะ คนก็ยัง ยังไม่ปลดเกษียณ อ่ะเรา เราไม่มีงานทำเราก็เลยเหมือนว่างงานนะ เมื่อวานเห็นเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์คุณสุ อ่าต้ม ต้มส้ม ปลากระแยงเนาะเขาเรียกปลากด <laughs> ปรากฏว่า ต้มปลากดอ่าใส่ใบมะขามอ่อนหน้าบ้านนี่แหละ เก็บเอาหน้าบ้าน แล้วก็ใส่ ใบกะเพรา คุณสุก็ใส่ คือคุณสุไม่ใส่มะนาว คุณสุใส่อะไรนะ ส้มจี๊ดเขาเรียกอะไรลูกสีชมพูอ่ะ คุณสุใส่นั่นแหละค่ะ <laughs> เรียกอะไร ที่ลูกเปรี้ยวๆสีชมพู เรียกลูกอะไร ส้ม ส้มจี๊ดอ่ะไม่น่าใช่ส้มจี๊ดนะ เปรี้ยวๆเลยอ่ะ สุก็ใส่ไปลูกหนึ่งสองลูกผ่าครึ่งแล้วใส่ลงไปให้มันเปรี้ยวแทนมะนาว ใส่ลงไปเลยแทนเพราะใบมะขามสุจะไม่ใส่เยอะมาก ใส่กำหนึ่ง ต้ม ต้มป่า ปลากระแยง ปรากฏว่า <laughs> แล้วก็ย่าง ย่างให้หลานทาน ย่างเกลือ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ <laughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนก็หลานก็ดูชอบนะ วันนี้ทานไม่ได้ อันนี้ทานนั้นแล้วค่ะ ทานอ่ะ อกล่องโอ้ไม่ใช่ น้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้ ลูกหนึ่งแล้วก็อมตินแก้วหนึ่ง ไม่รู้มันเข้ากันเปล่า <laughs> ส่วนมากคนสุดตอนเช้าก็จะทานผลไม้ ถ้าทำอาหารส่วนมากก็จะไปทานตอนเที่ยง ตำส้มตำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นลูกเยอะเลยกำลังจะได้ตำละ ไม่ต้องไปซื้อ <laughs> เป็นลูกเยอะ <laughs> ช่วงนี้ก็ผลไม้เยอะเนาะ ดอกไม้ก็เยอะ คุณสุ ถ้าไลฟ์สดคุณสุต้องต้องต้องตอบต้องคุยคุณสุเลยว่า เอ๊ะ เราก็เอางี้แล้วกัน เราไม่ได้ขายอะไรมากนะ เราก็ถัก อัด แล้วก็ใครชอบเราก็เข้าไปดูเองเนาะ อัดลงไว้อะไรเงี้ย คุณสุกำลังทำจีบค่ะ ชั้นชั้นที่สอง ขึ้นจีบ <laughs> ขึ้นจีบ จีบก็ จีบเสร็จตอนนี้ก็ อีกดอกหนึ่งนะ ไม่ใช่เสร็จเลยนะ อีกดอกนึง หรือหรือครบแล้ว ครบแล้วล่ะ ดอกสุดท้ายละ สองดอกละ ดอกสุดท้ายละ แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่งโซ่ วิ่งโซ่อีกสองรอบ โซ่ห้า เสร็จแล้วก็ก็เจ็บชายเนาะ ก็จบ ก็น่าจะจบ จบอีกสักพักเนาะ จบเสร็จคุณสุก็ ถักตัวค่ะ วันนี้ วันนี้น่าจะ ลุยตัวเสื้อจนเสร็จ เสร็จเย็นๆเนาะ <laughs> หรือค่ำเลยก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ชายเราก็ต้อง ทำชายอีกเนาะ แต่คอนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ อาจจะเจ็บเข้าไปหรืออาจจะไม่เจ็บ เพราะคุณสุรื้อสองครั้งแล้วนะคอ ก็จะได้ขนาดนี้ ก็คิดสองใจนะว่าจะเอาเข้าหรือไม่เอาเข้า ตอนทำนะ ตอนทำก็คิดสองใจว่า เอ๊ะเอาเข้าหรือไม่เอาเข้าฟางไปไหมอะไรเงี้ย เนาะ แต่บางคนก็ชอบคอฟางนะ บางคนก็ชอบโชว์โชว์เนาะ เสื้อทรงนี้โชว์หน่อยก็สวยนะ อืม เนี่ยกำลังคิดอยู่ <laughs> นั่งคิด เลยไม่พูดกับเพื่อนเลย มัวแต่คิด วันนี้น่าจะอากาศร้อนนะคุณสุใส่ถ่ายรูปคุยกับเพื่อนก็ ก็ถอดแล้วค่ะ เอาไปใส่เสื้อ บางๆที่มันไม่ร้อนนะคะ ถามว่าร้อนมากไหมก็ไม่ร้อนมากนะ เจอพัดลมก็ก็อยู่ได้ ใส่ทั้งวันก็อยู่ได้นะคุณสุอะ เพราะคุณสุเป็นคนไม่ถึงกับว่าขี้ร้อน แต่ก็ร้อนอยู่นะ แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับร้อนมาก เทียบกับเสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้น่าจะร้อนกว่า อันนี้ใส่ชมพูกะปิลายใบโพเล็กนะ มีช่วงหนึ่งคุณสุถักใบโพเล็ก โอ้โห ถักซะจน เบื่อเลยเนาะ พอโพเล็กก็โพเล็ก พอ พอ กาสลองกาสลองนั่นแหละ พอใบเฟิร์นก็ใบเฟิร์นอยู่นั่นแหละเนาะ หอมนวลก็หอมนวลอยู่นั่นแหละ <laughs> ถักอันไหนก็ตอนนี้กำลัง ถักซ่อนจิ่นกับใบมะขาม เอ้ยอะไรนะ ใบผักแว่น โอ้โห ถักอยู่นั่นแหละกับช่อดอกไม้ ถักจนเหนื่อยอ่ะ ถักจนเบื่อ จะได้ไปลายไหนก็ไปอยู่ลายนั้นแหละ เดี๋ยวคุณสุจะ ขออนุญาตถ่ายรูปไว้ให้ ถ่ายรูปทักเพื่อนวันอังคารก่อน เขาบอกว่าสิ่งที่ให้กันน่ะ สิ่งที่ให้โดยไม่ต้องเสีย สิ่งที่ให้กันโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ คือรอยยิ้ม <laughs> รอยยิ้มนะ ความจริงใจ การให้รอยยิ้มกันก็ไม่ต้อง จ่ายตังค์นะ <laughs> ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ เป็นการทักทาย ทักทาย ทักทายด้วย ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความจริงใจนะคะ เพราะถ้าเราเจอใครเรายิ้มให้เขาก่อนนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่า สวยไหมดอกไม้ <laughs> เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เราเป็นคนเปิดเผย น่าคบ เชื่อใจง่ายอะไรเงี้ย นะคะ ที่จริง คุณสุสมัยแต่ก่อนที่ไม่เจอเรื่อง แย่ๆ <laughs> ที่จริงชีวิตก็เจอแย่ๆมาตลอดนะ แต่เจอเป็นช่วงๆเนาะ ที่จริงคุณสุก็ เป็นคนยิ้มง่าย ทักคนง่าย ใจดี <laughs> ใจดีพอเจอหลายๆอย่างกระทบกระทั่งมาบ้างสุก็ เหมือนกับ ยิ้มน้อยลงแล้วเชื่อใจคนน้อยลงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เจอมาเยอะนะเจอมาเยอะ เจอหลายเรื่องเจอ เราจริงใจกับคนนะคะ คือเต็มร้อยกับมนุษย์แต่บางครั้งเราเจอคนเอาเปรียบบ้าง มองว่าเราโง่บ้างแต่คุณสุก็ไม่ได้มาคิดอะไรว่านะเพราะว่าความดีก็ใกล้เคียงกับความโง่นิดหน่อย <laughs> เพราะคนซื่อคนดีก็ใกล้เคียงกับคนโง่เนาะ เขาบอกว่าคน คนถึงธรรมหรือว่าคนเห็นธรรมคนอ่า คน มีศีลธรรมระดับหนึ่งหรือว่าอุเบกขาวางตัวเป็นกลางได้ก็ใกล้เคียงกับคนบ้านิดหน่อย <laughs> เขาว่านะเพราะว่ามันแตกต่างกับสังคมอะไรที่มันแตกต่างกับคนหมู่มากเขาก็บอกว่าเรา อ่า ไม่ค่อยเต็ม <laughs> ไม่ค่อยเต็มที่จริงเราอุเบกขาแค่นั้นเองเราวางเฉยกับมนุษย์คือเราเห็น กิเลสของมนุษย์เนาะเอานอกเรื่องหน่อยนึงเพราะวันนี้วันพระเนาะเราเห็น ศีลที่ต่างกันเราเห็นศีลที่ แต่ละคนศีลแค่ไหนอะไรเงี้ยกิเลสแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องวาง เฉยแต่ละบุคคลอะไรเงี้ยนะคะ เมื่อคือเมื่อเรารู้บุคคลไหนเช่นไรมีศีลแค่ไหนแล้วก็ เดินออกมาห่างๆหน่อยตอนนี้เราก็ทำตัวเรา ให้ให้เป็นกลางใช่ไหมคะ คือทุกคนย่อม ย่อมมีกรรมของของตนใช่ไหมเราก็ไม่ว่ากันอะไรเงี้ย คือเราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้แต่เราเปลี่ยนแปลงเราได้หรือว่าเราห้ามจิตเราไป เพ่งเล็งเขาได้อะไรเงี้ยพอเราวางเฉยมันก็เลยใกล้เคียงกับคนบ้า <laughs> ใกล้ เขาบอกว่าคนถึงธรรมใกล้เคียงกับคนบ้าคนดีคนซื่อใกล้เคียงกับคนโง่นะคงจะใช่นะ <laughs> คุณสุก็ อ่าจะเล่าให้ฟังเนาะนอกเรื่องคุณสุก็ชอบไปวัดเนาะ สมัยแต่ก่อนก็ทำงานสิบห้าสิบห้าวันไปวัดสิบห้าวัน สมัยอายุสามสิบฝ่าสี่สิบเนาะกำลังมีพลังกำลังกำลังนะที่นี้คือกำลังทรัพย์กับกำลังกายเนาะ คุณสุก็ไปบ่อยพอไปบ่อยเพื่อน <laughs> เพื่อนที่เคยรู้จักกันแต่ก่อนเขารวยมากนะขี่เบนซ์แต่นี้เขาก็ ล้มละลายเขาก็ไปนวดอยู่ภูเก็ตหรือไงนะเขากลับมาบ้านบ้านอยู่ตรงข้ามกัน เขาเจอคุณสุใส่ชุดสีขาวเดินเดินเรียบๆคุณสุก็เป็นคนเรียบๆเลยนะเดินเรียบๆจะขึ้นรถกำลังจะไปวัดนะคะ ก็เดินมาหา ก็เดินมาหาแล้วเขาก็มาจับมือนะจับมือ จับมือแบบ แบบเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบจริงใจระดับหนึ่งเหมือนเห็นใจเราก็จับมือ สู้ เขาว่านะ สู้ถ้ามีอะไรให้เราช่วยบอกนะเรายินดีช่วย <laughs> แล้วคุณสุเลยตอบว่าอ๋อคุณสุไม่มีอะไรก็เพราะคุณสุไม่มีอะไรไงคุณสุเลยต้องเข้าวัด <laughs> แต่ก็ขอบคุณเขาเนาะอันนี้พูดเรื่องตลกไปด้วย โอเคค่ะ ก็ธรรมะสำหรับวันพระเนาะ <laughs> โอเคสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย